ก็บอกแล้วไงว่าฉันมีแขกสำคัญอยู่อย่าเพิ่งเข้ามารบกวน
เออขอโทษด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าคุณยุ่งอยู่อะงั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะครับ
เออพี่เคนเดี๋ยวก่อนสิจะเรียกคุณอะไรล่ะเราเป็นพี่น้องกันนะ
คุณคาร่าคะ เมื่อกี้คุณบอกว่าคนนี้คือพี่ชายของคุณเหรอคะ ถ้าคุณไม่บอกเนี่ยก็นึกว่าบ้านนอกมาจากไหนสักอีก
ใช่ค่ะเขาคือพี่ชายของฉันเอง พี่เคนพี่เคนมาหาน้องเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
พี่แค่มาเยี่ยมน้องเฉยๆอะแม่รู้ว่าน้องเนี่ยชอบกินผักปีนี้เนี่ยพี่ปลูกผักได้เยอะมากเลยนะแม่ก็เลยให้พี่ส่งผักมาให้น้องอะ
พี่ต้องลำบากมาส่งผักให้น้องไกลขนาดนี้เลยเหรออืมพี่เข้ามานั่งข้างในก่อนสิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่นั่งแล้วนะครับพอดีว่าพี่มีธุระ พี่ยังไม่ได้ให้อาหารหมูไก่ห่านที่บ้านเลยนะพี่ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่เคน พี่เคนมาที่นี่เนี่ยพี่มีอะไรหรือเปล่า
เออ ความจริงแล้วเนี่ยที่พี่มาหาน้องครั้งเนี้ย พี่มีเรื่องอยากจะขอน้องเรื่องหนึ่งอะ
คุณแอนคะฉันต้องขออภัยด้วยนะคะคุณรอฉันสักครู่นะคะ มาค่ะพี่เคน พี่เคน พี่มีอะไรเนี่ยพี่พูดมาได้เลยนะ
คือว่า อืม
คือว่าอะไรพี่พูดมาสิถ้าพี่ไม่พูดอ่ะน้องจะโกรธแล้วนะ
เออ คือว่าที่พี่มาหาน้องเนี่ย พี่อยากจะขอยืมเงินกับน้องนะ
ยืมเงินงั้นเหรอ เราเป็นพี่น้องกันนะไม่เห็นจะต้องมาขอยืมเลยนี่ อืมงั้นเดี๋ยวพี่รอน้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องไปหยิบมาให้ น้องมีเงินสดอยู่ห้าหมื่นบาท รับไปสิพอไหม แล้วหนึ่งแสนบาทล่ะ
ไม่พอ
พี่จะเอาเงินไปทำอะไรกันแน่อะ พี่จะเอาไปสร้างบ้านใหม่เหรอหรือว่าซื้อรถคันใหม่ ถ้าไม่พอจริงๆเนี่ย เดี๋ยวน้องหามาเพิ่มให้ได้นะ
พี่ไม่ได้จะสร้างบ้านใหม่ หรือว่าซื้อรถใหม่หรอกนะ แต่ว่า แม่เรา
แม่เรา แม่เราทำไมเหรอ
เอ่อ ครึ่งปีก่อนอะตรวจพบโรคเรื้อรังแต่ว่าก็รักษามาโดยตลอดนะ แต่ว่าเมื่อวานอะอาการของแม่ทรุด ต้องผ่าตัดด่วนหมอบอกว่าค่าผ่าตัดโดยประมาณนะสองแสนบาท พี่ไม่มีเงินแล้วจริงๆอะพี่เลยต้องมาหาน้อง
คุณคาร่า ฉันว่าถ้าฉันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของคุณนะ พวกคุณสองคนคุยกันต่อเลยนะ ฉันขอตัวก่อน
เออคุณแอนคะ ฉันต้องขออภัยด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนจริงๆค่ะ
พวกคุณสองคนตามสบายเลยนะ ส่วนเรื่องสัญญาค่อยคุยกันอีกทีแล้วกัน
น้อง นี่พี่มาสร้างปัญหาให้น้องเหรอ พี่ไปดีกว่า
ไม่นะพี่เคนอย่าเพิ่งไปสิ แม่ของเราป่วยมาครึ่งปีขนาดนี้ ทำไมน้องไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะ
แม่รู้ว่าน้องยุ่งแม่ก็เลยไม่ให้พี่บอกน้องอะ แต่ว่า พี่ไม่มีปัญญาแล้วจริงๆก็เลยมาหาน้องน่ะ
พี่เคน ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ แม่พี่ก็เป็นแม่น้องเหมือนกันนะ ตั้งแต่เด็กจนโต พี่ก็ยอมน้องมาโดยตลอด ตอนนั้นบ้านของเราจนมาก พี่ก็เลยต้องเสียสละเพื่อให้โอกาสน้องได้เรียนหนังสือ พ่อของเราก็เสียตั้งแต่เด็ก พี่ก็เลยต้องดูแลแม่อยู่คนเดียว มันก็เลยทำให้พี่ต้องสูญเสียอนาคต ที่พี่ต้องมาแบกภาระไว้เยอะขนาดนี้ แล้วน้องมีสิทธิ์อะไรไปว่าพี่สร้างปัญหาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่น้องจะต้องแบกภาระไว้บ้าง ในบัตรใบนี้มีเงินห้าแสนบาท เป็นเงินที่น้องจะเก็บไปซื้อบ้าน พี่รับไว้เถอะนะ
ไม่นะน้องไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนี้นะ
พี่รับไว้เถอะ เดี๋ยวน้องจะติดต่อเพื่อนที่เป็นหมอ หาหมอที่ดีที่สุดมารักษาแม่ของเรานะ
งั้นเดี๋ยวน้องไปทำธุระต่อเถอะนะ พี่จะไปโรงพยาบาลไปหาแม่แล้ว
เออเดี๋ยวก่อนสิพี่เคน ฮัลโหลค่ะคุณแอน คือเมื่อกี้ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พี่ของฉันเขามาจากบ้านนอก ฉันเองก็มาจากบ้านนอกเหมือนกัน ฉันมีเรื่องอยากจะขอคุณแอน คือ
คุณไม่ต้องพูดแล้ว เรื่องสัญญาไม่ต้องคุยกันอีก ฉันตกลงที่จะร่วมงานกับบริษัทคุณค่ะ คุณคาร่า คุณมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือการที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง
ขอบคุณมากนะคะคุณแอน แต่พี่เคนเราไปหาแม่กันเถอะ
ไป